สวัสดีครับผมสีกุงอรุณสวัสดีนะครับกรรมการบริหาร,บร,หารบริษัทสีกุงโบเกอร์วันนี้อยากจะมาคุยกับท่านสมาชิกหลายดลาท่านพร้อมนักประชาชนทุกคนด้วยว่าการประกันภัยรถยนต์เนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ตัวหนึง่งคือค่าลากรถหรือเรียกว่าค่าขนย้ายค่าลากรถหรือค่าขนย้ายเนี่ยจะเกิดก็ต่อเมื่อรถนะได้เกิดอุบัติเหตุไม่สามารถที่จะใช้งานได้ถ้าเกิดใช้งานต่อไปอาจจะเป็นอันตรายต่อรถของท่านและคนอื่นด้วยบริษัทก็จะจัดเจา้าหน้าที่นะมีรถลากมาให้ท่านจะจ้างก็ได้ ว่าในกรมธนทุกๆกรมธนก็จะเขียนไว้ว่ามีค่าลากหรือค่าคนย้ายเนี่ยไม่เกิน20%่สิบเของค่าซ่อมเพราะฉะนั้นหลายๆคนนะเกิดในที่เชียงใหม่สมมุติว่าท่านซื้อไปเพจหนึ่งท่านเกิดที่เชียงใหม่จระทั้างรถท่านไม่สามารถขับมาได้ท่านกจะใช้สิทธิ์ลากจากเชียงใหม่มากรุงเทพฯแต่ก็ต้องคำนวณว่านะท่านบ้านอยู่ไหนละแตนะ่บ้านท่านอยู่เชียงใหม่มีเหตุผลไหมที่ต้องลากออกรุงเทพฯท่านก็ลองลากไปเชียงใหม่ดิเอาไปอู่ใกล้บ้านของ ของคุณดัะนั้นถ้าเกิดคุณอยู่ในกรุงเทพแต่เวลาเดินทางไปทําธุระหรือไปเที่ยวที่เชียงใหม่เกิดที่เชียงใหม่คุณใช้สิทธิ์ลากรถเข้ามาที่กรุงเทพได้ไม่เกิน20เปอร์เซ็นต์ของค่าลากเช่นรถคุณเสียหาย5,000-5,000ก็ไม่เกิน10,000บาทค่าขนย้ายหรือค่าลากรถจากเชียงใหม่มากรุงเทพถ้าเกินคุณต้องออกเองมีมีทุกเงื่อนไขยอยู่ในนั้นนะเฉพาะรถที่เป็นประเภทหนึ่ง สองบวกและสามบวกเท่านั้นนะอย่างอื่นไม่มีเพราะนั้นค่าขนย้ายบางบริษัทก็มีเจ้าที่ไปดูแลท่านแต่ถ้าบางบริษัทไม่มีนะท่านก็สามารถที่จะจ้างรถอยากไปนอกเข้ามาแต่ท่านต้องแจ้งราคาก่อนนะว่าค่าลากเท่าไหร่ถ้าเกิดมันแพงมากบริษัทก็จะใช้เอาซองของบริษัทเพราะนั้นการประกันภัยรถยนต์เนี่ยนะโอกาสเกิดเหตุค่อนข้างจะมีบ่อย จูจขับไปแล้วไปคว่ำเพราะมีป,ประเภทหนึ่งเราก็สามารถให้กาบคนยายได้แต่ถ้าเป็นประเภทสามละ่ะไม่มีนะครับแต่ถ้าเป็นสองบวกสามบวกก็ไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะสองบวกสามบวกนะจะคุ้มครองก็ต่อเมื่อลดคุณชนกับยางพารทางบกความเองเข้าไปคุ้มครองถ้าลดคุณซื้อเพศหนึ่งไว้ซื้อเพศหนึ่งสิครับมันมีการคุ้มครองหลากหลายมากกว่า ม,มีการคุ้มครองถึงนะค่าละค่าค่าคนย้ายรุ่นแล้วแต่เป็นวิชาประกันวินาต่อไปที่สีกุงบุกเกิจัดมาเพื่อท่านมีความรู้แต่ไม่เป็นไรนะครับนะท่านที่เป็นสมาชิกหรือประชาชนทั่วไปไม่เข้าใจตรงไหนโทรมานะที่เบอร์02-867-3888มผมมีเจ้าที่ไว้ตอบป,ปัญหาตอบคำถามาของพวกท่าน, <S <S านเพื่อเป็นประโยชนต์ต่อประชาชน แล้วก็สมาชิกทั่ประเทศเลยเรายิานดีเป็นที่ปรึกษานะครับสีงุงบเกอร์ดูแลท่านต่อต่อเวลาครับขอบคุณครับผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ